สวัสดี Vogue Beauty Thailand นะคะ แพทชานิดค่ะ <laughs> มี ทำหลายอย่างมาก ก็จะมีแบบ นวดเนาะอย่างแรก คนไทยเราติดนวด ซึ่งแบบนวดเราก็จะเลือกแบบ สิ่งผ่อนคลายทุกอย่างถาโถมเข้ามาในตัวให้หมด หรือออกไปหาเพื่อน อะไรอย่างเงี้ย เรารู้สึกว่าการแบบ ไม่จมปักอยู่กับที่อ่ะเป็นอะไรที่เป็นวิธีของเราอย่างเงี้ยค่ะซึ่งแต่ละคนไม่เหมือนกันนะบางคนอาจจะชอบอยู่บ้านอะไรเงี้ยแต่ว่าแบบ คือแพทเป็น extrovert อะมันก็เลยแบบต้องแบบ spread ออกไปอะไรเงี้ยเอาออกไปเอาออกไปเอาออกไป ลิปสติกชิ้นโปรดหรอ lip oil ค่ะ lip oil ของ Pantry ซึ่งมีสีนิดนึง สีแบบสีแดงสุดที่ไม่ใช่ชมพูอ่อนอะใช้ดีจริงรู้สึกว่าแบบปากเหมือนคนกินน้ำวันละ8 ลิตร ไม่มีค่ะ บอกเลยนะคะว่าอย่างเดียวก็คือควบคุมอาหารกับออกกำลังกายเท่านั้น ถ้าสมมติว่าคุณยังกินเละ แล้วคุณยังดื่มหนัก คุณก็จะเละทั้งหมดค่ะ <laughs> เวลาไปหาหมออะไรเงี้ยหรือเทรนเนอร์แพทก็ชอบพูดว่าแบบ รู้ไหมว่าแบบสิ่งนั้นนะมันคือคุณดื่มยาพิษเข้าไป แต่ว่าเราไม่คิดอย่างนั้นเราก็เลยเปลี่ยนหมอค่ะ <laughs>